สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD อีกแล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้าที่รับชมช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับมาเจอกับอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับที่ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสอบถามกันเป็นอย่างมากนะครับว่าในตัวสี่คูณสองนะครับ มีตัวไหนที่เป็นในคลาสรถ เอส ยู วี นะครับในตระกูลรุ่นเอเวอเรสต์แนะนำกันบ้างนะครับ ผมเรียนแบบนี้เลยครับว่ามีอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับที่ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับว่ามีรุ่นไหนที่ผมนำมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าที่รับชมช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับในวันนี้ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD ของผมไปด้วยครับ มาครับคุณลูกค้าวันนี้นะครับมีอีกหนึ่งรุ่น หนึ่ง คันนะครับที่ผมจะมาแนะนำเลยนะครับในตัวสี่คูณสองนะครับพร้อมกับออปชั่นฟังก์ชันที่ให้มาแบบจัดเต็มนะครับในรุ่นข้างนี้เลยครับ Everest นะครับ Titanium Plus สี่คูณสองนะครับ สิบ เอ ที Bi Turbo นะครับเป็นตัวขับสองนะครับซึ่งในตระกูล Titanium Plus เนี่ยจะมีสี่คูณสองและสี่คูณสี่นะครับแต่ว่าในตัวสี่คูณสี่เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีอยู่แล้วนะครับแต่ออปชั่นนะครับในตัวรุ่นสี่คูณสองเนี่ย ต่างกับแค่สี่คูณสี่ไม่กี่อย่างเองครับคุณลูกค้าแต่ราคาค่าตัวถูกกับถูกกว่ากันเป็นแสนเลยครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในสมรรถนะออปชั่นฟังก์ชันต่างๆที่ให้แบบจัดเต็มนะครับแต่ยังคงชื่นชอบในรุ่นที่เป็นตัวขับสองนะครับพลาดไม่ได้เลยครับกับรุ่นนี้นะครับ Everest Titanium Plus สี่คูณสอง สิบ เอ ที Bi Turbo นะครับกับราคาค่าตัวนะครับเป็นราคาค่าตัวสุทธินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทครับคุณลูกค้าในรุ่น Everest Titanium Plus สี่คูณสอง รับฟังดีๆเลยครับโปรโมชั่นนะครับที่ผมจัดให้กับเจ้าคันนี้เลยนะครับตอนนี้เรียนแบบนี้นะครับว่ามีสองคันสองสีนะครับที่ผมนำมาจัดโปรโมชั่นให้กับทางคุณลูกค้าในช่อง BRUNO FORD ของผมเลยนะครับที่ฟอร์ดพระประแดงแห่งนี้นะครับคุณลูกค้า สีเทา Metal Grey คันนี้นะครับกับสีดำนะครับตอนนี้มีอยู่สองคันนะครับ ท่านใดตัดสดรับเลยครับ ส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับคุณลูกค้า หรือท่านใดนะครับ อยากจัดไฟแนนซ์ไม่อยากเจอดอกเบี้ยบูโน่จัดให้ครับ เพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์รับเลยครับ ดอกเบี้ยสุดพิเศษที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ สี่สิบแปด เดือนหรือ สี่ ปีนะครับ รับกันไปเลยครับ อยากได้แบบไหนทักมาได้เลย หรือคุณลูกค้านะครับที่รับชมช่อง BRUNO FORD นะครับในหลาย ๆ คลิปที่ผมรีวิวเอเวอเรสต์ไปแล้วชื่นชอบในล้อแม็กก็ตาม หรือชุดแต่งที่เราจัดเข้าไปให้ก็ตาม เรียนแบบนี้ครับ ทักมาบอกได้เลย เดี๋ยวผมฟรีชุดแต่งให้ เอาแบบไหนขอให้แจ้งเลยครับบูโน่จัดให้เรียนกันแบบนี้เลยนะครับเรียนแบบนี้นะครับว่าตัวนี้นะครับข้างผมเป็นตัวสี่คูณสองนะครับ สิบ เอ ที Bi-Turbo นะครับกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับเอ้ยกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรครับคุณลูกค้า แต่ตัวสี่คูณสองนะครับหลักๆเลยที่จะต่างกับตัวสี่คูณสี่นะครับที่เห็นเห็นหลักๆเลยนะครับก็จะมีพวกไฟหน้านะครับที่ได้มาเป็นแบบ Multi Reflector แอล อี ดี แต่ยังคงเปิดปิดอัตโนมัตินะครับคุณลูกค้าไม่ใช่เป็นโคมแบบ Matrix แอล อี ดี ในรุ่นตัวสี่คูณสี่ที่เป็น Titanium Plus นะครับและเกียร์นะครับเป็นเกียร์ สิบ speed เช่นกัน แต่ตัวสี่คูณสองนี้นะครับเกียร์ สิบ speed ของเขาจะเป็นเกียร์ออโต้ปกตินะครับไม่ใช่เกียร์ e-shifter ไฟฟ้าที่มีอยู่ในตัวเอ่อ Everest Titanium Plus สี่คูณสี่นะครับตัวนี้ก็เป็น สิบ speed แต่เป็นเกียร์ออโต้ปกตินะครับเน้นย้ำนะไม่ใช่ใบไม่ใช่เกียร์ e-shifter นะครับผมที่ต่างกันหลักๆเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ต่างกันอย่างชัดเจนระบบขับเคลื่อนครับคุณลูกค้าตัวนี้นะครับเป็นขับสองนะครับเพราะฉะนั้นโหมดการขับขี่นะครับมีมาให้จากโรงงาน สี่ โหมดนะครับใน standard ของรุ่นขับ สอง ทั่วไปเลยนะครับแต่ความพิเศษก็คือออปชันนะครับฟังก์ชัน Lane Keeping Lane Centering Adaptive Cruise Control นะครับ Hill Lane Assist นะครับเรดาร์ตรวจจับวัตถุกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับมีมาให้จัดเต็มไม่แพ้พี่ใหญ่ในตัวสี่คูณสี่แน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินดูสเปครอบคันนะครับในรุ่นสี่คูณสองที่ให้มาจากโรงงานว่ามีอะไรแตกต่างจากตัวสี่คูณสี่บ้างแล้วให้อะไรมาบ้างนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจของทางคุณลูกค้าเลยไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของสเปคภายนอกที่มาจากโรงงานก่อนเลยนะครับคุณลูกค้าจะสังเกตดีๆเลยนะครับว่าในตัวรุ่น Titanium Plus ไม่ว่าจะเป็นสี่คูณสี่ สี่คูณสองนะครับกระจังด้านหน้าที่ให้มานะครับจะเป็นแบบโครเมียมทั้งหมดนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมเรียนแจ้งว่ามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับคุณลูกค้าสังเกตดีเลยไฟหน้าเห็นไหมครับจะเป็นแบบ Multi Reflector แอล อี ดี นะครับสีขาวนะครับไม่ใช่ไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับแต่ก็ยังมีไฟ Daytime นะครับที่เป็นรูปแบบ C-Clamp มาให้จากโรงงานนะครับแต่โตมตัวนี้เรียนแบบนี้นะครับเป็นการเปิดปิดแบบอัตโนมัติเหมือนกันครับไม่ต่างกันครับคุณลูกค้าแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ด้านล่างนะครับก็มีมาให้นะครับเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับระบบความปลอดภัยที่ให้มาจากโรงงานคุณลูกค้าสังเกตเลยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้เตือนกันชนด้านหน้านะครับมีมาให้ถึงสี่จุดเลยครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับเม็ดกลมๆนะครับนี่ที่เห็นเห็นนี่พวกนี้เลยครับคุณลูกค้ามีมาให้ถึงสี่จุดเลยนะครับคุณลูกค้าบวกกันนี่เลยครับเรดาร์ตรวจจับวัตถุในด้านหน้าก็มีมาให้นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาอยู่ในโหมดกล้องด้านหน้าก็มีมาให้ครับพร้อมกับเรดาร์นะครับที่อยู่ที่กระจกมองหลัง ที่เหมือนตัวรุ่นพี่เขาในตัว สี่คูณสี่ ก็มีมาให้ครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้นะครับระบบความปลอดภัยจัดหนักจัดเต็มเช่นกันแทบไม่ต่างกันเลยครับ ต่างกันหลักๆ ก็โคมไฟหน้านะครับ เกียร์ที่เป็น สิบ speed ธรรมดาไม่ใช่เป็น e-shifter นะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนที่เป็นแบบ สี่คูณสอง ไม่ใช่ สี่คูณสี่ อ่าโอเคครับ ดูในส่วนของด้านข้างนะครับล้อก็จะเป็นลายเดียวกันเลยนะครับคุณลูกค้าเป็นล้ออลลอยจากโรงงานนะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วเช่นกัน รัดมากยาง สอง สาม ห้า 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 อาร์ ยี่สิบ ขอบ ยี่สิบ เป็นล้ออลลอยจากโรงงาน หน้าเงินนะครับขลิบมาด้วยสีเทากาไฟนะครับที่อยู่ในขอบด้านในของล้อนะครับผมโช้คอัพก็เป็นแบบ monotube เหมือนกันนะครับคอยสปริงขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับคีบข้างก็เป็นคำว่า bi-turbo พร้อมกับคีบตัวโครเมียมนะครับเหมือนรุ่นพี่ในตัวไทเทเนียม สี่คูณสี่ เลยนะครับตัวหนังสือไทเทเนียมที่ข้างประตูก็มีมาให้ครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับไม่ต่างกันเลยครับผมบอกแล้วกระจกหูช้างนะครับเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันพร้อมมากับนี่ครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับที่อยู่ในหมวดด้านข้างนะครับแล้วก็ blind spot นะครับที่กระจกมองข้างมีเตือนในมุมอับมาให้ด้วยนะครับอ่า มือเปิดประตูสีดำโครเมียมเหมือนกันนะครับพร้อมกับเส้นคาดขอบกระจกที่เป็นสีโครเมียมเป็นเอกลักษณ์ในรุ่นไทเทเนียม plus เลยนะครับคุณลูกค้าอ่าสวยงามจริงๆครับผมบอกแล้วว่าท่านใดที่กำลังมองหาขับสอง ออปชั่นจัดเต็มพลาดไม่ได้เลยครับกับไทเทเนียม สี่คูณสอง นะครับตอนนี้ที่ฟอร์ดพระประแดงกับช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับมี สอง สี สอง คัน ส่วนลดจัดหนักจัดเต็มนะครับท่านใดตัดสดรับเลยครับส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หรือจะเอาดอกเบี้ยสุดพิเศษ สี่ ปี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดเพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับไฟท้ายก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับคุณลูกค้า จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ เห็นไหมครับสเกิร์ตบนสปอยเลอร์บนก็มีมาให้นะครับพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามประตูด้านหลังนะครับก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับเป็นประตูไฟฟ้าเช่นเดียวกันกับตัว สี่คูณสี่ เลยนะครับไม่ได้ต่างกันนะครับเบาะแถวที่สามนะครับ ปรับพับแบบไฟฟ้านะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับอันนี้คือปุ่มนะครับเดี๋ยวผมลองสาธิตการกดให้ดู นี่เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเบาะไฟฟ้าเหมือนกันครับคุณลูกค้าไม่ต่างกันนะครับเตือนกันชนด้านหลังนะครับมีมาให้ถึงสี่จุดนะครับเช่นเดียวกันไม่ได้ต่างกันเลยครับคุณลูกค้าผมบอกแล้วว่าคันนี้นี่ต่างกันหลักๆก็ระบบขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ชุดโคมไฟด้านหน้าแล้วก็ตัวเกียร์แค่นั้นเองครับที่ต่างกันหลักๆเลยนะครับโอเคครับโดยรวมภายนอกประมาณนี้เลยครับฝาท้ายก็ยังคงเป็นไฟฟ้าอยู่นะครับเปิดปิด kick off kick down ได้นะครับอ่ะผมปิดให้ดูเลยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เปิดระบบ พี ดี ไอ อย่างเต็มระบบนะครับไม่งั้นปกติแล้วมันสามารถ kick off kick down ได้นะครับแต่เรียนแบบนี้นะครับว่ารถกลุ่มนี้นะครับสองคันสองสีรวมสีนี้ด้วยแล้วก็สีดำที่ผมแจ้งเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมจึงสามารถจัดโปรโมชั่นให้ได้นะครับเป็นรถกลุ่มพิเศษท่านใดที่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องปีรถนะครับสามารถทักมาพูดคุยกันได้หรือท่านใดนะครับอยากได้รถปีปีใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ผมก็มีโปรโมชั่นให้เช่นกันเพียงแต่คุณลูกค้าทักมาได้เลยครับแต่คุณลูกค้าหลายท่านบอกแล้วครับว่าอยากได้ปี ยี่สิบสาม เนื่องจากนะครับฝาท้ายเลยไม่ถูกตัดระบบ Kick Off Kick Down และไม่ต้องเติม AdBlue ด้วย <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าหลายท่านบ่นมาแล้วนะครับ แต่ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่และรับได้ในปี สองพันยี่สิบสาม กับรถกลุ่มพิเศษตัวนี้นะครับ ทักมาได้เลยครับ สองคัน สองสีสุดท้ายเท่านั้นครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงครับไป มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของภายในกันครับ ว่ามันต่างจากรุ่นพี่มันขนาดไหนนะครับอ่ะดูเลยครับ แบบแรกนะครับ ปุ่มปรับแรงลมแถว สอง มีมาให้นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับและ Type C พร้อมกับจุดเสียบปลั๊ก สองร้อยสามสิบ โวลต์แบบไฟบ้านมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าภายในผมบอกแล้วครับ เบาะแถวที่ สอง ก็เป็นการปรับแบบ manual เหมือนกันไม่ต่างกันครับ ลักษณะหนังเหมือนกันทุกอย่างครับคุณลูกค้าผมบอกแล้วครับสี่คูณสี่กับสี่คูณสองเนี่ยมันคือพี่น้องกันเลยนะครับคลอดตามกันมาเลย อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกเลยว่าอยากได้ขับ สี่ ไว้ลุย หรืออยากใช้งานในทางดำทางเรียบเป็นหลักก็เล่นขับ สอง ครับ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเช่นกันอ่ะลองดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงนะครับคุณลูกค้ากุญแจก็เป็นแบบ smart keyless นะครับ push start ปกติเลยนะครับอ่ะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าพร้อมกับนี่เลยครับพวงมาลัย e-part พวงมาลัยไฟฟ้านะครับหน้าจอหน้าปัดขนาดใหญ่เท่ากันนะครับคุณลูกค้าหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางนะครับขนาดเท่ากันทั้งหมดนะครับแอร์ปรับอุณหภูมิ อิสระแยกซ้ายขวาได้นะครับ wireless charger มีมาให้นะครับพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี และ Type C มีมาให้นะครับแต่นี่ครับที่ต่างกันนะครับสังเกตไหมหัวเกียร์นะครับของรุ่น สี่คูณสอง จะหัวมันจะสูงขึ้นมานะครับเป็นเกียร์ สิบ speed นะครับคุณลูกค้าแต่เป็นเกียร์ สิบ speed แบบธรรมดาไม่ใช่ e-shifter นะครับไม่ใช่มีไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัตินะครับอ่าแล้วนี่ครับ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้และอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับตัวนี้เป็น สี่คูณสอง นะครับเพราะฉะนั้นโหมดการขับขี่เขาจะมีมาให้อยู่ สี่ โหมดนะครับเป็น standard ของตัว สี่คูณสอง เลยอ่ะภายในโดยรวมนะครับสังเกตดูดีๆเลยนะครับแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับคุณลูกค้าเหมือนกันทุกอนูนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยครับคอนโซลคอนโซลนะครับสี beige on ที่ใช้ทั้งภายในและภายนอกนะครับเรียนแบบนี้ว่าเหมือนกันหมดนะครับนี่เลยครับและอีกอย่างหนึ่ง หลังคา panoramic moonroof มีมาให้เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็น สี่คูณสี่ หรือ สี่คูณสอง เรียนแบบนี้ครับว่าท่านใดที่หา สี่คูณสอง ไม่ได้ต้องการขับแบบเน้นใช้ลุยหนักๆนะครับ สี่คูณสอง ก็ตอบโจทย์ครับผมเรียนแบบนี้เลยและก็ส่วนลดที่จัดให้นะครับกับเจ้า สอง คัน สอง สีนะครับคันนี้เป็นสีเทา Metal Grey นะครับกับสีดำที่มีในสต็อกเป็นรถกลุ่มพิเศษปี สองพันยี่สิบสาม ตัดสดรับเลยครับส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทหรือจะเอาดอกเบี้ยสุดพิเศษ สี่ ปี สี่สิบแปด งวดเพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในชุดแต่งเดี๋ยวฟรีให้เลยครับทักมาพูดคุยได้เลย สอง คัน สอง สีสุดท้ายเท่านั้นครับเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับผม โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันกันบ้างครับกับการพาเดินดูสเปคนะครับของรุ่น สี่คูณสอง สิบ เอ ที ในรุ่น Everest Titanium Plus นะครับผมว่ามีความแตกต่างกับรุ่นพี่เขาขนาดไหนนะครับกับตัว สี่คูณสอง และ สี่คูณสี่ นะครับแต่เรียนแบบนี้นะครับว่า ท่านใดที่อยากได้ในตัว สี่คูณสี่ ผมก็ยังมีโปรโมชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มอยู่ หรืออยากได้ใน Ranger หรือ Everest รุ่นไหนนะครับ โปรโมชั่นเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้กัน แต่ท่านใดที่กำลังมองหาขับ สอง เอส ยู วี นะครับ แบบฟังก์ชันครบๆ ตอบโจทย์ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ คือหมายความว่าชอบในตัวที่เป็น สี่คูณสี่ แต่อยากได้ระบบขับเคลื่อนแค่ สอง ล้อ ตัวนี้เลยครับ ไทเทเนียม สี่คูณสอง ตอบโจทย์เป็นอย่างมากครับ คุณลูกค้ากับราคาค่าตัวเนี่ยหายไปเป็นแสนนะครับ แล้วก็ส่วนลดที่ผมจัดให้กับรถกลุ่มพิเศษ สีนี้นะครับเทา Metal Grey กับอีกหนึ่งสีที่มีในสต็อกนะครับ เป็นสีดำเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เน้นย้ำอีกทีเลยว่าตัดสดนะครับ ส่วนลดรับไปเลยครับที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หรือท่านใดนะครับ ไม่อยากเจอดอกเบี้ยบูโน่จัดให้ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด งวด สี่ ปี รับกันไปเลยครับ หรือท่านใดดูมาแล้วในเรื่องชุดแต่งแล้วชอบเหลือเกินนะครับ ถวิลหาเหลือเกินในเรื่องชุดแต่ง เดี๋ยวผมฟรีชุดแต่งให้ด้วย เรียนกันแบบนี้ว่าต้องรีบครับสองคันสุดท้ายโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม ครับ ผมขึ้นทั้งเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ให้แล้ว ยังไงทักมาพูดคุยสอบถามจับจองกันได้ครับ เรียนแบบนี้ว่าใครไวใครได้ครับคุณลูกค้า โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้า Everest Titanium Plus นะครับ เอส ยู วี ขับ สอง ออปชั่นจัดเต็มไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันว่า ผมจะพาไปเจอกับ Everest หรือ Ranger รุ่นไหนที่มี แล้วก็แคมเปญดีๆแบบไหนแบบไหนอีกนะครับ ยังไงฝากคุณลูกค้ากดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และแคมเปญดีๆ ที่ช่องของผม BRUNO FORD นะครับ จัดให้กันอย่างเป็นประจำสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ